สวัสดีครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับผม
เฮ้ย 3 งวดติดแล้ว ป้าบอกว่าถ้าป้าถูกป้าจะเอามาต่อยอดบุญกฐินทุกคน
โอ้ไม่น่าเชื่อนะ
ติด
สองงวดติดแล้วอ่ะ
ได้ไหม
รถตู้ลุงไง
พี่ทีได้เท่าไหร่
08พี่ไม่เล่น
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้ซื้อ
ไม่ซื้อเหรอ
เฮลั่นวัดนะครับเฮลั่นเอาลงเอาลงไป
ไปข้างล่างไปล่างไปล่าง
ไปข้างล่างดีกว่าไปข้างล่างดีกว่า
โหป้าทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนนี้ ป้าทำอะไรไม่ถูกแล้ว
ป้าตื่นเต้น
โอ้โหป้าทำอะไรไม่ถูกแล้ว FC เอ้ย
0879
สิเบาแห้งกับอะไรอยู่ในสาระ
79อีกแล้ว79
เอาลงมาก่อนลงมามาถามข้างล่าง
ตัวเก่าเจ้าน่ะ
80793ถูกสามตัวถูกสามตัวด้วยถูกสามตัวด้วยอ่ะถูกสามตัวด้วย
ทุกคนป้าที่ถามมาว่าจะมาต่อยอดบุญกฐิน
โอ้โห
ซื้อตัวใดเนี่ย
อยู่ๆป้าก็นึกนะป้าไม่มีอะไรเลย
แหมบอกคอย010
ป้าแตนนะครับ มีโชคใหญ่นะครับป้าแตนมีโชคใหญ่นะ FC
ซื้อตัวใดเนี่ย
ฮะ
ซื้อตัวใด
ป้าแตนมีโชคใหญ่ลุงพลยังไม่รู้นะครับ ตอนนี้
877 78 877
เดี๋ยวเอาให้เบิ่งก่อนจ้ะ
ดีใจสุดๆนะครับมาไม่ทันครับ
เต็มเกิบนะครับ บอกได้คำเดียวว่าเต็มเกิบนะครับ
เต็มเต็มเกือบอย่าบอกเต็มเกือบ
เอาจะเอฟอย่าพึ่งอย่าฟ้าอย่าฟ้าไปแล้วเนี่ย
ได้ตัวสองตัวแล้วจ้ะบ่ได้ละสามตัว
ไม่เอาเก้าใส่วะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดิ้นแงกแงกแงกเลยเนาะ
สุดมีแค่นี้ก็สุดยอดแล้วป้าเอ้ย
ป้า95ใช่ไหม
เจ้าลุงน้ำเล้าวนี่แหละเจ้านะ
ดูดูดูนะครับดีใจมากเลย
เขียนไปตัวเดียว นักข่าวชอบบอกว่าเราชอบข้ามไปลาวเป็นไง เป็นไง ไปลาวกลับมาต่อยอดกฐินนะคะทุกคน
พี่นีตกเรืออีกแล้วเหรอ
ตกเรือ
ตกเรือก็บอกแล้ว
แกบอกคอย010ตัวเองซื้อ08นิสัย
เพิ่นเว้าเรื่องเพิ่นเว้านั่นเลขท้ายเลขบัญชีเนาะ
เออ
เลขท้ายเลขบัญชี
บอก
เขาบอกอะไรนะ
บอกเรา010ตัวเองมาซื้อ08เต็มคาราเบลดิครับอีกแล้ว
ยินดีนะครับกับป้าแตนนะครับผม
แน่ซีดเลย
สามงวดแล้วเนาะป้าเนาะ
สามงวดติด
อุ้ย79ยังมาอีกกันเนาะพูดถึงเนาะ
ปาริจิตนะครับผม
สุดยอดยอด
ลุงมาแล้ว
ลุงยังไม่รู้ลุงยังไม่รู้
ก็สิจมมาแล้ว
ลุงยังไม่รู้ลุงยังไม่รู้ FC
ยังไม่รู้
ลุงยังไม่รู้
ต่อยอด
ลุงยังไม่รู้นะครับ
ลุงว่าได้อีกแล้ว
มาอีกแล้ว
ได้อีกแล้วถึงอีกแล้ว
ลุงก็ยิ้ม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 
เบาๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้
ยัง
เรารู้กันแค่
ยังยัง
500กว่าคนนี่แหละ
ยังยังยังเอามาแล้วมา
ไปเสร็จ
กฐินเก้าวัดสงสัยจะได้ลาแล้วแหละ
ลาไปไหนล่ะ
งานมา
ลาไปไหน ลาไปไหนล่ะ
ลุงจะลาไปไหน ลุงจะลาไปไหนนี่
ลุงลาไปไหน
เอาแล้ว
โอ้แกดวงดีมากเลย
ไม่ธรรมดา
บอกเรา010เต็ม
บอกเลยไม่ธรรมดา 08เนี่ยเต็มเต็มอ่ะ
อะไร08
หวยลาวออกนี่เลย
อะไรไงกันน่ะขับมาทำบุญ
ดูนะครับเต็มใบนะครับผม
นี่ ลุงสตาร์ทเครื่องนี้แล้วเป็นไง
เลี้ยงข้าวเลย
พี่ทีม ก็ ตอนไปกินลาบไง ป้าเอาอะไรวะกินรถดีกว่า ไปกันไป
บัตรนี้ บัตรนี้จะซื้อตัวไหนจะบอกคอยหน่อยนะ
เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับนะครับ ไปคุยกันต่อในรถคุยกันต่อในรถ ลุงลงมาแล้วลุงลงมาแล้ว
เขาส่องอะไรกันอ่ะ
ทะเบียน ทะเบียนโชคดี
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
แวะเซเว่นป่ะลุง
แวะทำไม
อิ่มแล้ว
เกินดีกันเนาะ
มามากินมามา
บอกผม 010ค่อยก็เต็มพารากราฟเลยออกตัวเองก็ซื้อ08ใช่
มา ไป
ป้าแวะเซเว่นป่ะ
ใช่ไหม
เอ้าไอ้จิโกกับ กลับยังจิโก
รออยู่ยังไม่มีใครกลับครับ ครับพี่ครับ ตอนในรถก็ยินดีกับป้าแต๋นนะครับผม ก็มีโชคนะครับทางฝั่งโขงนะครับ <laughs> น่าจะรู้กันนะครับ FC สัมภาษณ์เด็กวัดเด็กวัด กล้วยพี่กลับแล้วนะ พรุ่งนี้เจอกัน มาตอนเช้า โอ้มาตึบไปแล้ว กระจกลง บรรยากาศเย็นๆนะ อากาศบึงกาฬว่าเป็นไง โน่นโอ้คุยกันในรถไงเลยพุ่นน่ะหลายกล้องเลย โอ้โน่น FC เอ้ยดีใจแรงเนี่ยกับลุงป้า หลายกล้องจอเลยตอนนี้3ตัวอยู่ข้างบน
เข้าที่พักนะครับ
ครับผม เดี๋ยวเราไปเข้าที่พักนะครับ เดี๋ยวจังหน้าที่นะ
หาครับ
ลงก่อนมั้ง ไปเลย
ลงก่อนก็ได้
บีเอาบี
เดี๋ยวเจอกันที่
หกละ เดี๋ยว เรา คุยอะไรหน้าวัดแป๊บหนึ่งเนาะ
เออ
มันบ่โดนบ่โดน เดี๋ยวตามลงไปนะครับ FC ก็ยินดีนะครับกับป้าแตนนะครับ ยินดีกับป้าแตนนะครับที่มีโชคนะครับที่มีโชค
ไปกันแล้วนะครับ
โอ้ผล FC เพิ่น
ไปแล้วไปแล้ว
เอามาถามยังแน่จักหน่อยนะ
เออ
เอ้มืออื่นสิมาทอดอยู่ครับ
มือไม่กลับมาครับผม
แมนครับ
มือบ่ได้มามือเฮ็ดงาน
อ๋อเฮ็ด
ที่กายมันซื้อก็สิว่า
อ๋อโอ้หมอลำมวนเด้อมาเนี่ย
แต่เพิ่นไอ้นี่นะเพิ่นไอ้อย่างวานแต่เพิ่นซิกอินว่าโน่นสูงไปซื้อบ่หัวเพิ่นมา
อ๋อเด้ถ่ายรูปกับเพิ่นไป
ยังเลยครับผมมือเฮ็ดงานนี่ก็บ่ได้มา
โอ้ผ่านเลยว่ะ แล้วอยู่นี่เบิดมือได้มาเนี่ย
บ่เห็นแต่เพิ่นถ่ายรูปเพิ่นซื้อผมบ่รู้จักเพิ่นมา
อ๋อ
ครับพี่บ๊ายบายครับพี่
โอเคน้องโชคดีโชคดี มีความสุข
ครับ
โอ้ FC มาส่งนะครับโอ้สุดยอดมาก
มันกับเมื่อกี้มันมาครับ
แม่นครับรถตู้คันนี้แหละ
ครับบ๊ายบายครับพี่สวัสดีครับผม
โอเคเป็นทีมงานเพิ่นนี่แหละ
เอาทีมงานของพี่
แม่น
แม่นบ่เฮือนที่ว่าพญานาคเอยอยู่นู่นเอยอยู่วังน้ำเที่ยงมันบ่คือพญานาคเพิ่นน่ะ
แม่นห้วยน้ำเที่ยง
ที่ว่าอันเพิ่นอันบ่ให้ถ่ายรูปนะ
ถ่ายได้ถ่ายได้
ไม่ตอนนั้นผมไปเรียกเพิ่นสั่งนั่นแหละตอนนั้น
อ๋อตอนสั่งงั้นบ่ทันได้ถ่ายตอนสั่ง
เห็นแต่ไอ้ที่ว่าก่อนที่
มันบ่ทันงาม
แม่นมันไปยิน
อ๋อเคยผ่านไปหรอบ่
ผ่านไปแต่เพิ่นใหญ่มันไม่แรกๆเลย
โอ้เอาเป็นคนแถวนั้นบ่
บ่ผมไปขายของแล้วผม
อ๋อ
แม่นแล้วแต่ห้วยน้ำเที่ยง วังน้ำเที่ยง
จำปาดง
แม่นครับพี่
กุเรือข้ามแถวน่ะ
คุณเรือข้ามแม่นวัดพี่เขตรับผิดชอบไปขายของนะ
โอเคเดี๋ยวนี้ถ่ายรูปได้สวยมาก
แม่นครับพี่กายอยู่
ลงสีทอง
แต่บ่ค่อยได้แวะดอกมันจะขี่ไก่สิแต่ว่าเห็นซึมล่าสุดตอนไอ้ที่ว่าไอ้เพิ่นปลูกไอ้อย่างเงาเงิน ที่ว่าข้างอันไม่อีกนะว่าปลูกเขาเอิ้นปลูกอ้อยบ่ปลูกหยัง
ปลูกมันบ่
น่าจะใส่แล้วตอนเย็นเพิ่นจะหั่นแต่บ่ได้จอดแต่ไม่ได้ขี่ไก่
โอเคเนาะโอเค
ครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับ